สวัสดีครับผมทีมโกนะครับวันนี้ก็จะเล่นเกม ทศกินโน ทัตสึจินนะครับ ก่อนอื่นตั้งชื่อ มาร์ค <laughs> พูดเล่นครับอ่านไม่ออก ตอนแรกก็จะมีฝึก เราจะข้ามไปเลย เออหาตั้งค่า เราจะเอาแบบ B นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นโหมดเพลงรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมดเนื้อเรื่อง เราเป็นมือใหม่นะครับ เราจะเอาเพลงง่ายๆก่อน ง่ายๆมาก เอา เอาเราเพิ่งมือใหม่เราสี่ดาวก่อนนะครับ <laughs> ถ้าอยากถามว่าเล่นได้ยังไง เดี๋ยวถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีโหลดเกมนี้ให้นะครับ คอมเมนต์ง่ายๆครับ คอมเมนต์แค่ว่า เกมนี้เล่นยังไงครับ มีแค่คอมเมนต์เดียวผมก็จะสอนวิธีทำเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราได้แสนห้าคะแนนนะครับ กด เรามีจดหมายเข้า เราต้องไปดูจดหมายหน่อย
行動を選ぶと。
เออด้านนี้ไม่คุ้น เปลี่ยนด้าน
お手紙を開くドン。
อ่าได้ของมาครับได้ทรงผมมานะครับ เราก็จะลองสระผมใหม่ดูนะครับ
着せ替えするドン。
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ งอเป็นไงครับ เท่ป่ะครับ ก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ครับกับเกม อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะครับ เออ ถ้างั้นเดี๋ยว part หน้าเราจะมาต่อกันนะครับ ด้วยการเล่นเนื้อเรื่องนะครับ และอย่าลืมนะครับ กด เขียนความคิดเห็นนะครับ ว่า part หน้าจะให้สอนวิธีทำไหม ถ้าจะให้สอนวิธีโหลดนะครับ อ่า แต่ผมก็จะทำให้ part หน้านะครับ
新しい服欲しいな。
แล้วถ้าใครอยากกดติดตามช่องผมก็กดด้านล่างได้เลยครับ กดติดตามนะครับ ด้านล่าง ด้านใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปแบบกดแนวตั้งแล้วก็กดใต้คลิปติดตาม และอย่าลืมกดถูกใจและกดแชร์ของผมไปที่ Facebook นะครับ และอย่าลืม พาเพื่อนมาติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ